สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ซ้อมลีลาจะมาโปรโมทมินิคอนครั้งต่อไปขอสัมภาษณ์ คู่ที่จะร้องด้วยซะหน่อย สวัสดีค่ะไบร์ท รู้สึกยังไงกับการมีมินิคอนครั้งนี้ ไบร์ทหลับอยู่ ไบร์ท
อืมขอนอนก่อน
ขอนอนเลยเขาเรียกไปได้ผม
เอาเหรอ
เออ ค่ะ ก็วันนี้มาลีลาดค่ะ แล้วก็จะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ที่ว่างอยู่ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะคะ อย่าลืมไปดูมินิคอนของเราทั้งสองนะคะ กับมินิคอนพี่น้องรองเท้าบินนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย